โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยผมวันนี้อยู่กับผมไอซ์คิดเองนะผมกับ Roblox นะผม คลิปนี้จะเป็น take สุดท้ายนะผมเพราะ เมื่อกี้ผมอัดหลายรอบแล้วมันไม่ยอม อัดให้นะผม take นี้จะเป็น take สุดท้ายครับผม ไม่ได้รอบนี้คือผมไม่ได้ ผมบอกแค่นี้นะ เพราะผมรอบนี้ไม่ได้ผมจะไม่ทำ YouTube แล้ว ถ้าเกิด เห็นว่ามันตัดไปในกลางคันก็ บอกได้เลยครับผมว่าผมจะไม่ทำแล้ว นะ ผมไม่ทำเพราะผมเป็นอะไร มันอัดไม่ได้นะผู้ชม ผมอัดแล้วมันก็แบบ หยุดอัดอัตโนมัติอ่ะ รอบนี้ไม่ได้คือผมไม่อัดคลิปแล้ว ไม่ลง YouTube นะครับผม แล้วผมจะเขียนไว้ครับผม ใต้คลิป description ของ คลิปก่อนครับผม ว่า เลิกทำช่อง YouTube เอาจริงๆ น่าจะเขียนทุกคลิปเลยดีกว่า นะ แต่นี่
キラークイーン
ก็นั่นแหละครับผมเดี๋ยวนี้มีอัปเดตนะผม 125 HP 1 เป็น dummy ครับผมกับ Heavy Dummy ครับผม Combo Blocking Click Dummy ผมจำได้ว่า ที่ผมมาครั้งก่อนที่ผมมาเล่นแบบนี้ในครั้งสุดท้ายนี่มัน ก็มี Click Dummy มาแล้วนะผม แต่ตรงนี้ยังเป็น 100 HP อยู่เลยกับตรงนี้ยังไม่มี Heavy Dummy ครับผม ซึ่ง Heavy มันจะมีความสามารถเหมือน นั่นไงครับผม อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเมื่อกี้นี้มันก็คือ ท่าแบบต่อยแรงๆจังๆครับผม ท่าแบบ ท่าอย่างนี้เลยอ่ะท่าอย่างนี้เลยอ่ะแต่นี่คือ Zoom Punch ครับผม เป็นท่าของโจนาธานโจสตาร์ผมเป็นการยืดหมัดออกไปเหมือนกับลูฟี่ครับผม นั่นแหละผม แบบ ลืมปิดวีพี กูเดาโอเค นั่นแหละ
君の名を聞かせてもらえないか。
ระเบิดระเบิด หายไปไหนวะ นี่ แล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมครับผม คือ แล้วก็เผื่อใครเป็นเพื่อนกับคนสร้าง map ครับผม ช่วยไปบอกเขาทีครับผมว่าให้อัปเดต Killer Queen ให้มัน damage แรงขึ้นกว่านี้นิดนึงนะผม ไอ้ท่า The Third Bomb เนี่ย ทำให้มันแรงขึ้นนิดนึงก็ยังดีครับผม เพราะว่า creator คนนี้ครับผม เขาทำออกมาแบบว่า The Third Bomb ครับผม damage แค่ 21 เว้ย เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดู
キラークイーン第3の爆弾。バイツァーダスト。
โอ๊ย ไอตัวนี้ไม่ได้หมอท่านผู้ชม ผมต้องเอาตัวนี้ นี้
キラークイーン第3の爆弾。
เนี่ยผม เอ้ย ทำไม damage 201วะ อย่างนี้อ่ะ ทำไม damage เป็น201
やったぞ、発動したぞ。
ทีเดียวตายเหรอ
戻れたぞ。
ทำไมอ่ะ อ๋อ มันโดนหลายตัวมัน แป๊บนึงนะ โดนกี่ตัววะเนี่ย โอ้ หลายตัวอยู่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอาใหม่ ตัวนี้1ตัวนี้2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวครับผม 9 21คูณ9ให้เท่าไหร่นักเรียน 21คูณ9คูณ9เมื่อกี้ระเบิดทั้งแถบเลยครับผม189โดนไป ฮะ10คนเหรอเนี่ย10คนแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็9นี่ ทำไมเมื่อกี้มันขึ้น201อะ ได้189 9คูณ21 189เอ้าแล้วทำไมเมื่อกี้มัน209วะ ทำไมเมื่อกี้มัน209วะ เอ๊ะหรือเพราะว่ามันแบบ ตัวหนึ่งแบบผมมันเน้นตัวหนึ่งมากเกินไปเหรอ หรือยังไงอ่ะตัวหนึ่งแบบเน้นเหรอแล้วมันก็กระจายไปทั่วจนรวมมา อย่างนี้เหรอ แป๊บหนึ่งนะ
キラークイーン第3の爆
เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมมัน21น่ะแค่21เองนะเว้ยคือมันโคตรเบาอ่ะ เมื่อเทียบกับท่าอื่นๆแล้วอ่ะ
戻れた。
เช่นท่าเนี้ย ท่า Stray Cat นะครับผม
ストレイキャット、なんだと一段食らわせ。
เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหม Stray Cat เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็น damage ไหมเยอะกว่าเมื่อกี้เยอะ แล้วก็เนี่ยท่าเนี้ย
この指先はどんな物質だろうと爆弾に変えられ。スイッチ
เห็นไหมยัง30เลยท่านผู้ชม แต่เมื่อกี้ ทำไมมัน21ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมเขาทำให้ Bite the Dust จากแบบโคตรโหดอภิมหาโกงนี่กลายเป็นแบบว่าตัวกากากทำไมก็ต้องทำอย่างนั้นวะ ไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจ ทำไมก็ต้องทำให้จากตัวเก่งๆกลายเป็นตัวกากวะ Killer Queen จากแบบว่าโคตรเก่งกลายเป็นโคตรกาก ทำไมอย่างนั้นน่ะคนสร้างแบบเกลียด Killer Queen ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมว่ามันก็โกงอยู่นะ มันก็โกงแล้วทำไมก็ทำให้มัน nerf อ่ะ ทำไมก็ทำให้มัน noob เลยอ่ะ ผมไม่เข้าใจใครเป็นเพื่อนคนสร้าง map ช่วยไปบอกเขาด้วยนะผมว่า ทำให้ Killer Queen อ่ะท่า The Third Bomb มันแรงกว่านี้หน่อยนะหรือ Bite the Dust ที่เรารู้จักกันนั่นแหละผม Bite the Dust Another one Bite the Dust นะผม ช่วยไปบอกเขาทีว่า
この指先はどんな物質だろうと
ทำให้มันแรงกว่านี้หน่อย The Third Bomb
爆弾に変えられる。
ทำให้มันแรงกว่านี้แบบแรงกว่าทุกท่า อาจจะแบบว่า100หรืออาจจะ50นะครับผมไปบอกเขางี้เลยครับผมแต่ห้ามพิมพ์ภาษาไทยนะเขาไม่รู้เรื่องแน่นอนเพราะเขาไม่ใช่คนไทย ดูเนี่ย มันมีภาษาไทยอ่ะเนี่ย ฮะ ไม่มี ถ้าเกิดมีอะผมเขาเขียนภาษาไทยทั้งหมดนี่นานแล้ว นะ เพราะฉะนั้นช่วยไปบอกเขาด้วยในภาษาอังกฤษนะผมว่า ปรับให้ The Third Bomb มันมี damage เดี๋ยวผมพูดให้ฟังแล้วกันนะ Add more the Third Bomb damage in JoJo game พูดแบบนี้เลย อัปเดต map N เอ้ย N map add the Killer Queen damage the third bomb skill อ่ะ ใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมเขียนให้ดูกันแล้วกันนะใน Google เดี๋ยวผมเขียนให้ใน Google แปล แปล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  แปล แปลเดี๋ยวกูอัดอยู่อะ โอเคกูอัดอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะ อ้าวเฮ้ย ไม่ดิ นี่ครับผม เขียนไว้แบบนี้เลยครับผม ใครเป็นเพื่อนกับคนสร้างแมป N ครับผม ไปบอกเขาเดี๋ยวนี้เลยครับผมว่าแบบนี้แหละที่ผมเขียนให้ดูเนี่ย ให้เวลาครับผม แต่ห้ามเขียนภาษาไทยนะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนฟังก็ได้
Update map and Killer Queen damage the third bomb skill PLZ.
โอเคครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจนะผม แล้วก็ใครเป็นเพื่อนกับคนสร้างแมปไปบอกด้วยครับผม คนสร้างแมป N นะผม คนที่ชื่อว่า Sickle Scarecrow นะผม ไปบอกเขาด้วยว่าอัปเดตแมป N ไม่ก็ไป message หาเขาครับผม แค่นี้แหละผม แล้วท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่เมย์ message หาเขาแทนล่ะ ก็ผมกด message แล้วกดรูด message ผมกดจนนิ้วผมจะถลอกอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้อะผม นะ เพราะฉะนั้นไปบอกเขาได้โปรดนะ ได้โปรด ได้โปรดนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงนี้ครับผม สวัสดีครับ